สนับสนุนการเดินทางโดยสิงห์ไลท์ บีอิ้งอร่อย มีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่คือ Tree Top Adventure Park ค่ะ จากภาพเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่า มันคืออะไร ที่นี่ก็น่าจะเป็นที่เดียวของเกาะช้าง ดูทางขึ้นสิคะ โอ้ยมันไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม ฉะนั้นเราขึ้นไปเลยดีกว่า สวัสดีค่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่ก็คือ Tree Top
Tree Top Adventure Park ครับ
ค่ะ ที่นี่มีความเป็นมายังไงบ้างคะพี่เล็ก
ก็เรานำมาจากฝรั่งเศสไอเดียทุกอย่าง ก็คนที่มาสร้างนี่ก็มาจากฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับ
แสดงว่าที่นี่เป็นที่ แรก
ที่แรกของประเทศไทยเลยครับ
แล้วที่นี่มีทั้งหมด กี่ฐานคะ
อ๋อเรามีเป็นคอร์ดละ2คอร์ดครับ สีน้ำเงินกับสีแดง
ขอละ
สีน้ำเงินก็เราเริ่มมาจาก1เมตร2เมตรตกมาเรื่อยๆ ส่วนสีแดงก็เราเริ่มมาจากความสูงที่สุดประมาณ20กว่าเมตร
อ๋อ
แล้วก็ความยาว150เมตร
คือมันสูงมากค่ะคุณผู้ชม ฉะนั้นมันก็ต้องนึกถึงความปลอดภัย ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าความปลอดภัยที่นี่นี้เป็นยังไงแล้วแบบมั่นใจได้แค่ไหนคะ
ครับผมทุกครั้งครับก่อนที่เราจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้เนี่ยเราต้องใส่ harness ก่อนครับอย่าง harness แล้วก็เชือกพุลลี่แล้วก็
อือฮึ
carabiner นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราต้องไปฝึกหัดก่อนครับผม
พร้อมแล้วค่ะ
ใช้นะครับ
นี่คือสนามฝึก
ครับผม
ค่ะ
ให้เรียนรู้อุปกรณ์การใช้ครับเราต้องใช้ให้รู้จักการใช้ก่อนนะต้องเกี่ยวตลอดทุก
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
อันที่สองก็เขาเรียกว่าตัวปูลี่นะฮะดึงลงนิดนึงฮะตัวเนี้ยมันจะมีล้อเห็นไหมครับถ้าเราเจอสีแดงเนี่ยเราต้องใช้ตัว carabiner บางท่านที่ว่าเจอสีแดงก็สีน้ำเงินเราใช้สองอย่างเลย
โอเคอย่างนี้ถือว่าผ่านไหมคะพี่เล็ก
ผ่านครับผม
เดี๋ยวพี่เล็กบอกว่าตอนนี้หนูจักก็ควรที่จะไปลงสนามจริงได้แล้วงั้นไปเลยค่ะไปเลยไปเลยไปเลย โอเคถึงแล้ว ด่านนี้มีด่านชื่อว่าอะไรคะพี่เล็ก
ด่านสเก็ตบอร์ดครับแล้วก็
ด่านสเก็ตบอร์ด
balance แล้วก็เดินซิกแซกแล้วก็เดินบนสะพานแล้วก็ zipline
ลุยเลยค่ะ เราต้องไถสเก็ตบอร์ดกลางอากาศ แต่มันก็แอบเสียวนะ <laughs> จริงๆแล้วอะเราต้องอยู่บนนี้ปะ
ครับผม
เหรอ แอบเสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเคยดูใน TV อะค่ะที่มันเป็นกายกรรมที่มันไต่สลิงเส้นเดียวโดยที่ไม่จับอะไรเลยอะ ทำได้ไงก็ไม่รู้มันสั่นอะ หรือขาสั่นก็ไม่รู้ เมื่อกี้อะค่ะคุณผู้ชมที่เรากำลังเล่นๆอยู่ <laughs> คือตากล้องเรา <laughs> เขาเดินมาก่อนเขาเดินไปแล้วแล้วเขาไปไม่ได้หันกลับมาเขาติดเอ็นนี้ค่ะแล้วเขาพยายามจะหันตัวกลับมาเขาบอกกับเราว่าเขาหันตัวไม่ได้ <laughs> พี่เล็กคะ
ครับผม
ฐานนี้มีความสูงเท่าไหร่คะ
20 กว่าเมตรครับผม 22 เมตรครับผม
20 กว่าเมตร มีความยาวไปจนถึง
150 เมตรครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ
ครับผม
22 เมตร แล้วก็ห้อยไอ้เจ้าสองตัวนี้ค่ะอีก150 เมตร เป็นไงบ้างคะ ระยะทางไกลไหมคะ ก็ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าพอเดินมาได้สักระยะหนึ่งอะค่ะอยู่ในช่วงระหว่างก้ำกึ่งมันจะสายมากแล้วพอมองลงไปเนี่ย เฮ้ยมันเสียวมากเลยค่ะแล้วพอมาถึงแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นตัวที่ต้องใช้2ตัวนี้ค่ะ แล้วโหนลงไปมีความสูงประมาณ22 เมตรแล้วก็ความยาวทั้งหมด150 เมตร ดูจากอุปกรณ์แล้วยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วก็ safe ก็โอเคมากๆความสูงก็ โอเคมากๆ <laughs> อย่าไปกลัวไปดีกว่าไปแล้วไม่รอแล้วไปแล้วนะ เมื่อกี้คือตอนที่ดูจากกำลังรอทีมงานมาใช่ไหมคะก็มีพี่คนนึงค่ะเขาชื่อพี่ทน <laughs> ก็นั่งรออยู่คือเขาจะต้องมารับกล้องด้านหลังใช่ไหมดูจากก็ถามเขาว่าพี่ทนคะ พี่ทนไหวไหมพี่ทนตอบแบบเงยหน้าขึ้นมาแล้วตอบว่า พี่ตอบแบบอย่างลูกผู้ชายนะคุณจ๋าว่าพี่กลัวว่ะ
คนมานี่
คนนี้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  คนนี้แหละ จับพี่ทนดู
พี่สตาฟครับผมไปไกลครับ
<laughs> อันนี้เป็นแบบ เส้นเดียวค่ะ คือเขาก็มาจากข้างบนอะมีแค่นั้นจริงๆ แล้วก็กระโดดลงไปให้มันห้อย แล้วก็จับเชือกเส้นนี้ให้ได้ เดี๋ยวเราไปดูความหวาดเสียวกันนะ อุ้ยกลัว เป็นด่านสุดท้ายแล้วค่ะ ความยาวถึงนู่นก็หมดแล้วสำหรับ 30 ฐานที่นี่ สนุกมากเลยค่ะ สุดๆสุดๆ ตอนนี้เราก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คืออยากจะบอกว่าตอนแรกที่พี่เล็กพาไปฐานแบบ basic basic นะก็ว่าแบบ
ครับผม
มันก็โอเคนะ หนูชอบไอ้นี่มากเลยพี่ที่มันเป็นกระดานบอร์ดอะ
ครับผม กระลำบอลอ๋อสเก็ตบอร์ดลอยฟ้า
สเก็ตบอร์ด
ครับผม
มันเจ๋งมากแบบที่เราปีนขึ้นไปความสูง 22 เมตรอะค่ะ
ครับผม
คือเรามองไกลๆมันจะเป็นเหมือนบันไดใช่ไหมพี่แต่คือมองแค่ตาโอ้ยไม่ยากหรอก
ใช่ครับ อ๋อต้องขึ้นมาก่อนฮะถึงจะเสียว
มันยากเหมือนกันนะ <laughs> แต่อันนั้นคือมองด้วยตาคือไม่น่ากลัว แต่อันที่มองด้วยตาและน่ากลัวก็คือไอ้อันก่อนสุดท้ายที่อยู่แถวเนี้ยที่มันเป็นเส้นเดียวอะค่ะ
อ๋อ เขาเรียกทาซานซุยครับผม
นั่นแหละ
ครับ
หนูกลัวมากเลยอะตอนแรกหนูจะลงก็บอกโอ๊ยไม่กล้าลง แต่พอลงมาแล้วหนูว่าอันเนี้ยไม่น่ากลัวเท่าไอ้บันไดตรงนั้นเลยค่ะ
นะครับ
แต่ก็สนุกมากสนุกมาก อยากให้พี่เล็กอะค่ะ ช่วยแนะนำนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เกาะช้างที่เนี่ยค่ะ
อ๋อ อย่าลืมนะครับผมนักท่องเที่ยวที่ชมรายการนี้อยู่ถ้ามาเที่ยวที่เกาะช้างอย่าลืมนะฮะเราอยู่อ่าวใบลาน
อยู่ตรงระหว่างอ่าวใบลาน
ครับผมใช่ครับผม
ก็ถ้าใครมาเนี่ยก็ถามคนแถวนี้ก็ได้ค่ะว่า
ครับผม
Tree Top
Adventure Park ครับผม
Adventure Park อยู่ตรงไหน
ครับผม
ถามได้เลยค่ะ ก็หาไม่ยากค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่เล็กมากนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับแต่ก็ยังไม่หมดนะฮะเรามีใบ certificate ด้วยครับผม
แล้ว ว้าวขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่เล็ก ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เล็กมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ
สนุกมากสนุกมาก Tree Top Adventure Park